ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
มาดูเรื่องต่อไปกันเลย เรื่องนี้ อันนี้เป็นข่าวมาจาก CNN เลยนะ ลองอ่านก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องคลายเครียดนิดนึง ไม่ยาวด้วยเรื่องนี้ ไม่มีช้อยด้วยนะเรื่องนี้ดีขนาดไหน จริงไหมแค่อ่านให้รู้เรื่องพอ เรื่องนี้ง่ายด้วย ลองฝึกเป็นอันนี้เป็นการอ่านข่าว ฝึกอ่านข่าวดู เขาเวลาข้อสอบก็อาจจะมี quote จากหนังสือพิมพ์มาอะไรเงี้ย quote ก็คือตัดมาจากหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย มาให้เราอ่านดู โอเค ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง เราลองมาดู Columbus, Ohio คือเมือง Columbus ที่รัฐโอไฮโอ Authorities in Ohio said a woman tried to rob a bank with a note and then attempt to eat it once she saw a uniformed officer in line behind her แปลว่าอะไร Authority นี่คืออะไร Authority นี่ก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ In Ohio ในรัฐโอไฮโอเนี่ย said a woman tried to rob a bank คือมีผู้หญิงเนี่ยพยายามที่จะอะไร พยายามที่จะปล้น rob คือปล้น ปล้นธนาคาร with a note เพื่อที่จะได้ note คือเงินธนบัตรอะไรเงี้ย and then attempt แล้วก็พยายาม attempt คือพยายามที่จะทำไม กินธนบัตรเข้าไป once she saw เมื่อเธอเห็น uniform officer คือเจ้าหน้าที่ที่แต่งชุดยูนิฟอร์มเข้ามา in line behind her มายืนกันเป็นแถวเลยล่ะหลังเธอ FBI Special Agent Harry Trombitas said the woman wearing sunglasses hand teller Hand the teller the note at a Columbus Chase Bank branch Wednesday morning. Trombitas says in a statement that the off-duty officer wasn't aware of what was going on, but when the เขาบอกว่าอะไร บอกว่า FBI Special Agent คือเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ย พิเศษของ FBI เนี่ย ชื่อ Harry Trombitas เนี่ย พูดว่าเห็นผู้หญิงคนนี้ใส่แว่น ผู้หญิงที่ใส่แว่นคนนี้ hand the teller the note ก็เกิดขึ้น ก็คือเหมือนกับมาข่มขู่จะเอาตังเนี่ยที่Columbus Chase Bank คือแบงค์ที่เป็น branch คืออะไร เป็นสาขา เมื่อวันพุธตอนเช้า Trombitas says that the off-duty officer wasn't aware of off duty คือเป็นพนักงานเป็นofficer คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ได้แบบยังไงอะไม่ได้มีหน้าที่อยู่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้ตระหนักว่าอะไรเกิดขึ้น what was going on คือเกิดอะไรขึ้น but when the woman noticed him, she grabbed the note and fled. เมื่อคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินมาเฉยๆ ไม่ได้ตระหนักว่าอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้น แต่คนเนี้ยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอเลยฉวย grab คือฉวย ฉวยเอาธนบัตรเนี่ย อันนี้คือธนบัตร note คือธนบัตร แล้วก็ fled fled คืออะไร กินเข้าไป อันนี้คือกินเข้าไป feed ไง มาจาก feed fed fed. Outside the officers arrest the 40 years old Columbus woman Lois Harvey. Trombitas said she tried to swallow the note as she was nabbed, then coughed it up onto the sidewalk. คืออะไร หลังจากที่ตำรวจเนี่ยจับเธอได้แล้ว เขาเป็นอายุ 40 ปีเนี่ย เป็น Columbus woman คือชาวโคลัมบัส ชื่อ Lois Harvey Trombitas ก็เลยบอกว่าเนี่ย เธอพยายามที่จะกลืนธนบัตรเนี่ยเข้าไป ขณะที่เธอถูกจับใช่ไหมแล้วก็อะไร แล้วก็ไอเอามันออกมาที่ทางเดิน Harvey remained jailed Thursday after a judge sent bond at $250,085. Court records do not list her attorney. คืออะไร คือเขาเนี่ยฮาเว่เนี่ย ก็เลยถูกจับเข้าคุกไปในวันพฤหัสหลังจากที่ศาลเนี่ยตัดสินให้เสียปรับโดนปรับเท่าไหร่250,085 ดอลลาร์ ก็ประมาณนั้นก็เลยโดนจับเห็นป่ะ จริงๆตำรวจก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยใช่ไหมแต่นี่ดันผวาไปเองใช่ป่ะกินเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตลกเนาะ
ขบวนการเด็กซุ่ม ซ่องสุมความรู้ ทุกคืนวันเรานั่งดู VCD ormschool